บรรยากาศตลาดเช้าปากเกร็ดพี่น้องย่างหามังนัด ย่างหามังนัดจะเอาไปปั่นกินปั่นสับปะรดสิหาซื้อหอยจูบหาซื้อหอยจูบหอยขมไหม บ่มี คนขายวันพุธมาจากอีสานเพิ่นบอกว่า ขายหมดแล้วพะนะตื่นสวยโพดตื่นสายเกินไป พี่น้องเอ๋ย เออเลยได้กุ้งสดไปแทนบัดนี้สิเด็ดใส่ตำบักหุ่ง กุ้งสดนี่แหละใส่ตำมะละกอวันนี้ หาสับปะรดอยู่ หาสับปะรดไปปั่นกินอยู่พี่น้อง ดูบรรยากาศสดๆบรรยากาศสดๆที่ตลาดสด
วันนี้เรามา
พี่น้อง
วันนี้วันเดียวค่ะ ทำงานเหนื่อยนะคะเส้นเอ็นอักเสบนะคะใช้ยาบอกบ้านได้เลยค่ะ
ตรง เบิงพี่น้องเบิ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 งบรรยากาศยามเช้าที่ตลาด ปากเกร็ด จะหาสับปะรดแถวไหนเนาะ เห็นตาลอ่อนๆก็อยากจะกินอยากจะกิน จะหาสับปะรดที่แบบมันแบบ ดูฉ่ำๆแหละที่เห็นเนี่ยมีแต่สับปะรดแกงทั้งนั้นเลยเขียวๆเหลือเขียวๆ โอ้เห็นตาลแล้วก็อยากจะกิน แต่ว่าเรากินอันที่เราอยากจะกินก่อนดีกว่า เบิง ตลาดใหญ่ๆตลาดปากเกร็ดเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตรงท่าน้ำปากเกร็ดเนี่ย โอ้ ใครชอบซื้อของตี 2มาได้เลย วันนี้สงสัยจะไม่ได้กิน สับปะรดฉ่ำๆแล้วมั้งนี่สงสัยจะได้หาซื้อสับปะรดที่มันเขียวๆนี่แหละไปปั่นกินผสมน้ำตาลเข้าไปเยอะๆหน่อย <laughs> เอาไปผสมมะม่วงดีกว่า ผสมมะม่วงสุกมะม่วงสุกอยู่ที่บ้านมี2ลูก ปกติจะเคยเห็นสับปะรดฉ่ำๆแถวนี้นะโอ้มีแต่ปลาร้าพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงเพิ่นสับไข่โป๊กๆอยู่ อ๋อนี่เป็นหอยอันนี้ หอยเชอรี่ เดี๋ยวซื้อกุ้งไปแล้วล่ะคงไม่ได้เอาหอยแล้วเห็นเจอหอยรอบนี้ก็คงไม่ซื้อแล้วล่ะแต่พอได้กุ้งสดไปแล้ว อืม ออกไปโซนข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวจะไปหาเอาสับปะรดเดี๋ยวจะเอาสับปะรด เอาสับปะรด โซนข้างนอกมีอยู่เห็นอยู่ เอาที่มันเปรี้ยวๆนั่นแหละ <laughs> ได้สับปะรดปะ อยากกินหอยจูบใช่ไหมหอยขมไหม จิ้มออกมากินกับตำบักหุ่งอ่ะกินแบบเบิดโตมันน่ะไหมเบิดโตมัน บ่มีซ้ำพี่น้องเอ๋ยไม่มีเลยวันนี้ เออ จึงได้เนาะ สับปะรดก็เจอแล้วล่ะ
เขาเลี้ยงหมาหมาจรน่ะเก็บมาเลี้ยง
วนกลับพี่น้องวนกลับขากลับ ไปเอาสับปะรดดีกว่าแล้วกลับบ้านเลยไม่มีอะไรละไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่เราอยากจะได้วันนี้ ยังไงเจอสับปะรดแล้ว พอใช้ได้อยู่ พี่เอาสับปะรดลูกหนึ่งครับ เอาลูกหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวควักตังค์ก่อน ควักตังค์ก่อน อ่ะเอาหัวมันออกให้หน่อยนะ
เอาออกหมดเลยนะ
ออกหมดเลย ได้สับปะรดแล้วก็เจอทางออกแล้วทุกคนทางออกจะกลับบ้านแล้ว เอามอเตอร์ไซค์เอาเพิ่นมอเตอร์ไซค์จักรยานมาพี่น้องเอาจักรยานมาปั่นมาสบายๆออกกำลังกาย ออกกำลังกายเพื่อลดอาการ ไขข้ออักเสบ <laughs>
ย่างหน่อยนะทีนี้ ต้มก่อนนะ
ตรงนี้แหละครับร้านอาหารอีสานที่เอามาขายอยู่มาแต่เช้าต้องมาเช้าโอ้ยไผสิตื่นเช้ามาเนาะพี่น้อง เออ เคยปั่นจักรยานมานะปั่นจักรยานมาตลาดขากลับเอามอเตอร์ไซค์กลับในข่อยนี่ เออ ลางมื้อก็ลืมกุญแจ ลางมื้อนั่งมอเตอร์ไซค์ฮอดบ้านแล้ว คนในบ้านถามเอ้าจักรยานไปไหนป๊าดลืมไปได้ลืมจักรยานไปตลาดพี่น้องเอ๋ย แต่มื้อนี้บ่ลืมดอก <laughs> จำได้อยู่โอเคขอบคุณครับผม ขอบคุณกลับบ้านได้แล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมขอบคุณทุกกำลังใจ